มิลชิโน
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
อ่าวันนี้มาพร้อมเปียกมาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
ครับผมก็วันนี้เราเตรียมความฉ่ำมาให้กับแฟน LYKYOU ทุกคนเลยหวังว่าทุกคนจะสนุกมากๆแล้วเพราะ LYKN เตรียมความสนุกมาเยอะมากครับผมวันนี้
ฉ่ำแค่ไหนก่อนเลยวันนี้
บอกเลยครับว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายเนาะที่เราจะได้เล่นสงกรานต์ต้องบอกว่าฉ่ำกว่ารอบก่อนๆแน่นอนครับผม
มีใครไม่พร้อมเปียกหรือเปล่า
โอ้โห
ไม่น่ามีนะครับ
พร้อมอยู่แล้วครับเพราะว่าเห็นพี่นนท์มาเล่นก่อนหน้านี้แล้วก็รู้สึกเปียกมากเพราะเวทีก็คือพร้อมไม่เปียกตลอดเวลาเลย
ใช่
รอบที่สองแล้วใช่ไหมเวทีเขาโอ้โห
เหมือนมี
สุดยอด
มีปืนได้ฉีดตระหว่างทางเลยอะไรเงี้ยใช่ใช่
วันนี้ก็คือเราวิ่งหาน้ำ
ใช่เพราะว่าร้อนไง
อากาศร้อนมากอยากเปียกแล้ว
เรียกว่ากี่เพลง
วันนี้เหรอ
หกป่ะเจ็ด
ประมาณ
เกินกว่าหนึ่งแน่นอน
รวมๆประมาณ
เรียกว่าวันหนึ่ง
ห้านาที
ไม่แต่มันเยอะจริงๆเยอะจริงๆ
เยอะๆครับเยอะ
มันเพลงทุกเพลงที่เราเคยโชว์โชว์มาแล้วก็มามัดลงกันในนี้เลย
อ่าวันนี้กี่ฉ่ำดี
อ๋อกี่ฉ่ำดี
ผมว่าฉ่ำเดี๋ยวไม่พอ
แล้วมีฉ่ำเบอร์เวอร์
เออพูดแค่ว่าฉ่ำเดียวไม่พอพูดแค่นี้แล้วกัน
เอาไปหลายฉ่ำเลยแล้ว
หลายฉ่ำ
เพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอ LYKN นี่คือไอ้นี่ได้เลยใช่ไหมเตรียม
ยิงได้เลย
สาดน้ำสาดได้หมดเลยฮะ
เล็งได้เลย
พร้อมเปียกวันสุดท้ายแล้ว
ขอเป็นปืนฉีดน้ำก็พอครับปืนอื่นไม่ต้อง ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวฝากให้แฟนมาเจอเราดีกว่าค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราเป็นขึ้นเวทีแล้ว
ก็ฝากแฟนๆ LYKYOU ด้วยนะครับผม ตอนนี้พวกเรากำลังเตรียมตัวจะขึ้นเวทีแล้วนะครับผม มาเจอพวกเราได้นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ มาเจอกันนะครับ
อ่ะถามก่อนเลยเมื่อวานนี้ไปขึ้นเวทีกับพี่ออฟกันมาเป็นไงบ้าง
ไปขึ้นคอนเสิร์ต Baby มา twenty-four seven ก็สนุกมากครับแบบอ่ะถ้าในเหมือนในเนื้อเรื่องมีเนื้อเรื่องเราแบบดูแลร้านต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มาดูแลร้านต่อก็สนุกมากครับขอบคุณพี่ออฟกันที่ให้โอกาส LYKN ขึ้นไปเป็น guest อะไรอย่างเงี้ยแบบเขามองเห็นว่าเราจะเป็นแบบสร้างสีสันให้มากขึ้นเลยแล้วก็พี่ออฟกันแล้วก็ guest ทุกคนพี่ๆทุกคนเก่งมากๆครับ
เป็นไงคะเบบีก็คือแบบว่าโอ้โหเสียงต้อนรับ LYKN ไม่เบาเหมือนกันนะ
จริงตอนเต้นอยู่แอบได้ยินเขาร้องเพลงเราตามด้วยนะ แล้วกรี๊ดดังมากผมปลื้มปริ่มมากครับที่เขารู้จักเพลงเรา
ได้ข่าวว่าคือตอนที่พี่ออฟพี่กันขึ้นโชว์อยู่พวกเราก็คือกรี๊ดกร๊าดอยู่หลังเวทีแบบคือฮา
โอ้
ใช่
คือถามว่า
ใช่ตรง backstage มันจะมีจอจอ
อ๋อใช่ใช่ใช่
จอแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา enjoy ไปกับพี่ๆเขาเลยแบบทุกทุกทุกเพลงเลยครับเพราะว่าบางเพลงนี่ก็คือแบบพี่เขาบอกไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนเขาก็มาขอคำแนะนำเราบ้างเราก็ไปขอแนะนำเขาบ้างอะไรเงี้ยแต่ผัดกันเพราะว่าแบบด้วยความที่เขาไม่มั่นใจเราก็ไม่มั่นใจเรามาแชร์กันว่าเออทำไงดีมันมั่นใจขนาดนี้เราให้เข้าไป
แต่ LYKN ก็คือขึ้นหลายเวทีใหญ่ๆแล้วนะยังไม่มั่นใจอะไรอีก
โอ้มันก็ตื่นเต้นมันตื่นเต้นทุกครั้ง
ตื่นเต้นทุกครั้งเพราะเวทีใหญ่เวที
เวทีใหญ่มากใหญ่ใหญ่แบบเกินที่เราจะคิดไป
ใช่
เพราะว่าตอนแรกก็เห็นเห็นผังแล้วแหละ แต่พอไปจริงๆแบบเฮ้ยมันใหญ่มากเลยขวดนมใหญ่มาก
มันกว้างมากตรงแคทวอล์ก
เมื่อวานเราได้ตีลังกาไหมเพราะว่าตอนแรกพี่ออฟบอกว่ามีแขกแซวพี่ออฟว่าตีลังกาอะไรแค่ตีลังกาขึ้นเนี่ยยังไงดี
เมื่อวานไม่มีไม่น่ามีนะ แต่มีเลโก้ฉีกขาผมแอบเห็น
มีในใจครับ
มีในใจ
ตีลังกาในใจ
แต่ว่าก็คือฉีกขากันไป
ใช่
ก็มีบ้าง
มีบ้างเล็กน้อย
เป็น choreograph ของแบบความฉ่ำความเจ็บและความเจ็บความฉ่ำก็แบบว่า
เราขึ้นเวทีมาแบบหลายแบบหลายเวทีมาก แล้วอ่ะเรายังแบบตื่นเต้นอะไรยังไงอยู่ไหม
ตื่นเต้นนะมันแบบมันเจอคนเยอะใช่ไหม
ก็ เมื่อกี้ตื่นเต้นใช่ครับผม
มันเหมือนว่าเราขึ้นไปเจอแฟนคลับเจออะไรเงี้ยมันก็เหมือนกดดันตัวเองด้วยว่าแบบเราต้องอยากทำให้ได้แบบดีที่สุดเลย
แล้วอย่างเวทีเปียกๆเนี่ยเรามีเคล็ดลับยังไงบ้างเพราะว่าคือท่าเรานี่คือโอ้โหไม่ธรรมดากันเลยอะไรเงี้ย
จิกเท้าครับ
จิก
จิกเท้า
จริงครับ
จิกเท้าให้มั่น
จิกเท้าคืออยู่ก็คือเลเลโก้จิกเท้าอยู่ตอนเต้น
ต่อให้จะต้องหมุนอีกกี่ตลบก็ต้องจิกเท้าไว้ก่อน
ก็จิกไว้
ก่อน
จิกไว้ก่อนครับ
อ่ะแล้วคนอื่นล่ะคนอื่นจิกเท้าด้วยหรือเปล่า เคล็ดลับที่จะอยู่บนเวทีลื่น
ผมว่าคือถ้าพื้นมันเปียกแล้วเราต้องเราต้องฉ่ำกว่าพื้นอ่ะนี่มันจะได้แบบคือถ้าเราฉ่ำน้อยกว่าพื้นเนี่ยเราจะลื่นไงแต่ว่าถ้าเราฉ่ำกว่าเนี่ยพื้นก็ทำอะไรเราไม่ได้
นี่ อ๋อ เราเลยฉ่ำกว่าพื้นไปละอ๋อ
เราฉ่ำกว่าพื้น
ค่าความฉ่ำ
นี่
อ่ะ feedback ฉ่ำเราเป็นไงบ้างเหมือนกับเราออกมาช่วงแบบสงกรานต์นะมันได้แบบฉ่ำทุกคนฉ่ำกันหมดเลย
ครับผม
รู้สึกคนเต้นตามเยอะมากเลยนะครับแต่เขาไม่ได้เต้นท่า
ก็ ใช่ฮะ
TikTok กันเลยฮะ ไปเต้นท่าฮุก
ท่าเต็ม
สาม
สุดท้ายกัน
ฮุกสามฮุกยากสุดเลย
ยาก
ซึ่งยากด้วย
ยากสุดเลย
แล้วเราจะสอนต่อไหมฉ่ำอีกนะ TikTok
ให้สอนสอนตอนนี้เลยฮะ
อาจจะสอนท่าท่าท่าจับโยนหรือท่าฉีกขาดีไหม
อ๋อ
อาจจะเป็นท่านี้เพราะว่าเห็น potential ในการทำได้ละ
เลโก้ก็ต้องมาจิกขาข้างหน้าโต๊ะ
<laughs> เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
บนเวทีบนเวทีบนเวทีก็ได้ครับบนเวทีก็ได้
แสดงว่าเดี๋ยววันนี้ได้เห็นเลโก้จิกขาแน่นอน
ช้ำฉีกช้ำครับผม
ช้า
นอกจากนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทางเอ่อ LYKN มีงานอะไรยังไงให้แฟนๆติดตามอีกบ้างไหมเอ่ย
ก็อย่างเร็วที่สุดเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าใกล้มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานแถลงข่าว จี เอ็ม ที วี Part สองนะครับผมว่าเรา LYKN ก็จะได้ขึ้นโชว์ด้วย ก็จะเอาความฉ่ำที่ ไม่ได้มีแค่พวกเราห้าคน ก็จะมีพี่จุงพี่ปอนด้วยครับผมยังไงก็
ครบสี่ครบทีม
คอปตี้ฮะ
ครบทีม full team อีกสักสักรอบหนึ่งแล้วกัน ก็ใครที่ได้บัตรหรือว่าได้มีโอกาสเข้าไปดูก็อย่าลืมไปเชียร์พวกเราด้วยนะครับ
เรามีเซอร์ไพรส์ไหมอ่ะจะมีแบบร่วมแจมซีรีส์ซีรีส์อะไรหรือเปล่า
อันนี้อีกสามวันเดี๋ยวรอดูดีกว่าครับ
ไม่อีกไม่กี่วันแล้วไงเดี๋ยวเดี๋ยวอีกใช่อีกไม่กี่วันแล้ว
เอ้ยไม่ใช่สามวันสองวันพอ
ถ้าบอกมันจะเซอร์ไพรส์นะ
อันนี้มันแอบ spoil หรือเปล่า
ไม่ไม่แอบครับไม่แอบอ๋อ
<laughs> ก็พูดอยู่เลยพูดอยู่เลยพูดอยู่เลยครับ
ไม่ spoil ฮะไม่ spoil
เอาเจอกันแน่นอนนะช่วยชวนแฟนๆหน่อยดีกว่าค่ะทั้งแบบว่าเต้น TikTok เนอะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกัน
ก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับผมไปเต้นเพลงฉ่ำก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น hook TikTok หรือว่า hook สุดท้ายนะฮะที่มันค่อนข้างจะเดือดนะฮะฝากกันด้วยนะครับผมไปเต้นกันเยอะๆนะครับแล้วก็มาเจอกับพวกเรานะครับได้ที่งานที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับบ๊ายบาย
ฝากด้วยครับผม
ฝากด้วยครับ
อ่าด้วยความที่แบบว่าเรามีแฟนอินเตอร์เนาะก็มีต่างชาติมาด้วยอยากให้แบบว่าฝากถึงแฟนๆอินเตอร์ให้หน่อยกล้องนี้นะคะ
ลองพูดเลย
อ่าได้
Hi there.
ในในเรื่องของสงกรานต์ด้วย
วันนี้คนครับ
Well, it's like a it's still in a festival of Songkran or like a water festival. So LYKN is our, is our first time here like performing in front of you guys in like this um, uh, important festival in Thailand. So I'm really glad that we have so many fans for like sharing us here, and we're gonna make it like Uh, the best <laughs> till we can, as, as we can, yeah.
As we can. <laughs> As we can.
So keep looking forward, please, and we're gonna show you what chumps mean today. Thank you.
อ่ะโอเคฝากงานของเรา
งานนี้
ฝากฝากฝาก LYKN ของเราให้แฟนๆติดตามรวมถึงวันนี้ด้วย
ฝาก LYKN ครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตาม LYKN ได้นะครับ อย่างวันนี้ก็มีงานที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ใครอยากมาให้กำลังใจก็มาให้กำลังใจกันได้ หรือว่าจะติดตามข่าวสารฟังเพลง LYKN นะครับผมได้ที่ช่อง YouTube Riser Music แล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆ ได้ที่ LYKN Official นะครับ ทุกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มเลยครับผม
ใช่ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับผม